สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC บ่าวกิแหลง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนป่าเบญจกิตินะครับพี่ๆ สะพานลอยกลางป่านะครับช่วงเวลา1 ทุ่ม สะพานลอยกลางป่าช่วงเวลา1 ทุ่มนะครับ เห็นแต่ นักท่องเที่ยวมาที่นี่นะครับ ว่าจะเยอะแยะขนาดไหนนะครับ บ่าวกิแหลงก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมนะครับ หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ สวนป่า เมืองไทยนะครับ สามารถหลบภัยได้นะครับ ที่นี่ ออกแบบมาได้แบบสุดยอดนะครับ เมื่อสวนแห่งนี้สะอาดและปลอดภัย คนก็จะมาเดิน เยอะขนาดไหนครับไปรับชมนำกันนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้ยประเทศไทยเจริญแห่งนะครับ เบิ่ง ป่าแต่เปิดไฟไว้ รุ่งเรืองเหลืองอร่าม สวยงามจริงๆ จุดนี้ สวยมากๆครับ ที่นี่นะครับสกายวอล์กหรือว่าสะพานลอยไม่มีการเป่เพหรือว่าเสียหายนะครับ ยังคงแบบ สวยงามตลอดคนมาถ่ายรูปประจำ โอ้ขนาดกลางคืนนะครับ คนยังเดินหลายขนาดนี้ กลางวันจะขนาดไหนเนี่ย ช่วงเย็นคนมาเดินเยอะ เยอะจริงๆ เยอะมากๆ
เหมือนคนที่หนูให้ไปขอไอเจีย
กับพี่ๆ
ไม่เอามันมาเจออยู่ไหน
โอ้ งดงามงดงามคนมาหลายๆ เต็มสกายวอล์กเลย วันนี้มาดึกนะครับ คนเริ่ม ทยอยกลับนำแล้ว เต็มสกายวอล์กแต่ขาลงนะครับ ตรงทางขึ้นเลย เพิ่นลงกันนะครับ ป้าแต่ไม่คิดว่ากลางป่า ประเทศไทยจะมีแบบนี้นะครับ น่าทึ่งสุดๆ นี่ครับ ต้นไม้ เป็นร่มเย็นดี เปิดไฟไว้ทั่วสวนนะครับ สุดอลังการจริงๆ สวนนี้ปลอดภัยนะครับ แผ่นดินไหวหลายคนมาหลบตรงสวนนี้ได้นะครับ บางคนกลัวตึกสูง คนก็มาเดินเยอะนะครับพี่ๆ มาเยอะเรื่อยๆ แต่วันนี้มันดึกแล้วนะครับ ก็เลยเบาๆบางๆนะครับ แต่ว่าเป็นสวนกลางข้างนั้นนะครับ น่าจะเป็นโครงการวันแบงคอกนะครับ สวยมาก สูงใหญ่ ไม่เป็นไร ไม่สะทกสะเทือน ยังคงตั้งสง่าเหมือนเดิม ที่นี่สวยมาก ต้นไม้ตรงนี้เพิ่นล้อมไว้นะครับ ข้างล่าง โอ้ เปิดไฟไว้อย่างสวยเลยนะครับ ตรงนี้สะอาดนะครับ ฮะ ใส ยังก็
เขาฮ้องหยัง
อ๋อ สวน
บ่นี่นะ
สกายวอล์กป่าเบญจ
ป่า
สกายวอล์กสวนป่าเบญจกิติ
อ๋อ สกายวอล์กป่าเบญจกิติ
นี่มากับบ่าวพรพาเที่ยวนะครับ นี่เป็นสกายวอล์กสวนป่าเบญจกิติ เตอะ กลางคืนยังหลายๆ เห็นบ่ ยังหลายๆอยู่เลย คิดว่าไม่หลายนะครับ แต่จริงๆมาเยอะข้างบน ว่าจุดนี้มันงามนะครับ ทั้งคนไทยและต่างชาติพาลูกพาหลานมาเที่ยว สวยสุดๆ สวยสุดๆนะครับ ขึ้นไปยิ่งเยอะ ขึ้นไปยิ่งเยอะ นี่ขึ้นมาตรงนี้ยิ่งเยอะ คงจะใช้งบหมดหลายอยู่เด้อนะครับ พี่ๆ สร้างนี่นะครับ เบิ่ง เสาสูง แข็งแรงทนทานต่อแผ่นดินไหวเลยนะครับ แผ่นดินไหวเมื่อกี้นะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ยังคงเหมือนเดิม ที่นี่สวยงามจริงๆ ที่นี่สวยงามจริงๆนะครับ สกายวอล์กป่าเบญจกิติ
จะให้ทำยังไงพี่ก็ไม่รู้
<laughs> ทั้งหนุ่มๆสาวๆนะครับ ขึ้นมาเที่ยว ฝรั่งข้างหลังบ่าวแหล่งไง พูดภาษาฝรั่งมา
भाई, तुम्हें कौन सा गूगल जाना है? तुम्हें क्या टेंशन ले रहे हो? तुम तो करो ना यार तुम। भाई, हम तो जाते ही नहीं हो, हम तो कभी। भाई, तुम तो यहीं आओ।
งดงามอีหลี กลางคืนนะครับ มองไปข้างล่าง โอ้ย งามแฮง งามแฮง ขนาดกลางคืนนะครับ
เหมือนปีเตอร์เลย ขยับมานี่
เป็นป่าเต็มหมดเลย ป่ากลางเมืองนะครับ ขนาดใหญ่ เอาไอเดียมาจากไหนนี่ ทำเอาถูกใจทางชาวไทยและต่างชาตินะครับ สวยมากๆ โอ้ งาม งาม งามแฮง งามหลาย งามหลาย ป๊าดโธ่ ทางนี้ยิ่งอลังการนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับ บ่าวกะแหล่งก็มารีวิวให้พี่ๆได้รับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกะแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวกะแหล่งโดยการกดแชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ